ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 SD เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา คู่ที่ 1 มหาดไทยลานนาวอเตอร์ไซด์มา 129.2 ลด 0.2 พบสิงห์มงคล CMA Academy มา 128.6 ขาด 0.4 ชกกันที่พิกัด 129 ปอนด์ คู่ที่ 2 ก้องมีชัย ว.วรรณนิมิตมา 115.8 ลด 0.8 พบกับเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สมา 114.6 ขาด 0.4 ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์ คู่ที่ 3 สุดหล่อศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยหรือสจรุวันมา 118.6 ลด 2.6 ปอนด์ พบกับเชียงน้อยร้อยล้าน หรือดินเนื้อทองทีเด็ด 99 ตอนนี้ใช้สีเสื้อ เหล่าโชคเจริญราชสีห์มา 117.2 ลด 1.2 ปอนด์ ชกกันที่พิกัด 116 ปอนด์ คู่เอกพรพิทักษ์ต่อจักรศรีหรือสจรุวัน พบโจเซฟจิตเมืองนนท์ 148 ปอนด์น้ำปล่อยกันมาทั้งคู่ พอดีพิกัด มวยคู่ที่ 1 ชอบไปทางมหาดไทยลานนาวอเตอร์ไซด์แข็งแกร่งลองไปสมาชิก คู่ที่ 2 ชอบมวยตัวใหญ่เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สใหญ่ยาว ถ้ามาสู้น่าลองครับ คู่ที่ 3 ชอบสุดหล่อเจี๊ยบรามอินทราลดเยอะหน่อยแต่ก็ยังน่าลองครับ คู่ที่ 4 คู่เอกชอบพรพิทักษ์ต่อจักรศรีการเตรียมตัวดีกว่า สูงลอยกว่าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ